สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel นะครับแล้วก็เกม Call of Duty Mobile นะครับกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการแนะนำด่านใหม่นะครับที่ทางตัวเกมเนี่ยเขาได้ทำการเปิดมานะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยด่านเนี้ยเขาได้มีการเปิดมานานแล้วแหละ ได้มีการเปิดมาตั้งแต่ประมาณสักเดือนที่แล้วอะนะครับ ผมก็เพิ่งจะมีโอกาสได้มาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับด่านนี้จะมีชื่อว่าอะไรนะครับ แล้วก็มีวิธีการเล่นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม รับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่ะ สำหรับด่านนี้นะครับจะอยู่ในโหมดของ Multiplayer นะครับสำหรับด่านนี้เนี่ยมีชื่อว่า Carnival Shooting นะครับ Carnival Shoot Out นะครับขออภัย Carnival Shoot Out นะครับเป็นด่านใหม่เนาะเป็นด่านที่น่าสนใจนะครับเลยทีเดียวเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นะครับอ่ะอธิบายถึงกติกาคร่าวๆก่อนนะครับ โดยที่ สิ่งที่เราจะต้องทำในด่านนี้นะครับ ก็คือการยิงเป้านะครับ มันจะมีเป้านะครับ เหมือนกับเป็น เป้ายิงปืนนะครับ ให้เราทำการยิงนะครับ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับทำได้ถึง 200 คะแนนก่อนนะครับ หรือว่า 200 แต้มก่อน ก็จะเป็นฝ่ายชนะไป นะครับกฎหลักๆของเกมนี้ที่เพื่อนๆจะต้องรู้นะครับ ก็คือปืนพกนะครับ ปืนพกมีสำหรับยิงเป้าภายในเกมเท่านั้นนะครับ แต่จะไม่สามารถสังหารศัตรูฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ แต่จะไม่สามารถสังหารศัตรูฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ ซึ่งภายในเกมเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับกล่องของขวัญนะครับ เป็นกล่องของขวัญนะครับ ซึ่งเป็นไอเทมนะครับที่จะไม่ใช่ปืนพกนะครับ จะเป็นอาวุธที่สามารถสังหารฝ่ายตรงข้ามได้ นะครับ ให้เราทำการยิงเป้านะครับ ให้ได้ครบ 200 คะแนนก่อนนะครับ ให้ได้ครบ 200 คะแนนก่อนฝ่ายตรงข้ามนะครับ เราก็จะเป็นฝ่ายชนะ นะครับ กฎง่ายๆมีแค่นี้เลยไม่ได้ยากนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยครับ เราก็ไปเลยครับ กดเริ่มได้เลย รอแป๊บนึงนะครับ รอหาครับ ผมอยู่ทีมแดงนะ ปืนพกก็ยิงเป้าอย่างเดียวครับ ยิงเป้าอย่างเดียวนะ มันจะไม่สามารถยิงอะไรได้เลยนะฮะ นะครับยิงเป้าอย่างเดียวนะครับ ยิงเป้าอย่างเดียวเนี่ยครับมันจะมีกองของขวัญแบบนี้อยู่ นะครับให้เราทำการเดินเข้าไปเอานะครับเราจะได้ปืนมาได้เป็นดาบแบบนี้นะครับ ได้เป็นอาวุธอะไรก็ได้เป็นการแรนดอมเนาะ ต้องบอกว่าเป็นการแรนดอมนะครับ นี่ นะครับ ถ้าเราได้แล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเก็บอาวุธอย่างอื่นได้นะจนกว่าเราจะใช้อาวุธชิ้นนี้ หมดเวลานะครับ เห็นไหมว่าปืนพกเนี่ยไม่สามารถยิงศัตรูได้เนาะ นะครับ หน้าที่ของเราก็คือมีแค่การยิงเป้านะครับแล้วก็ เก็บกล่องของขวัญเพื่อเอามายิงเพื่อรับอาวุธเพื่อมาสังหารฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง
The gift box has been refreshed. The gift box has been refreshed. The gift box has been refreshed.
เห็นไหมครับในขณะเดียวกันฝ่ายตรงข้ามก็สามารถสังหารเราได้ถ้าเขามีอาวุธที่ไม่ใช่ปืนพกนะครับ
The gift box has been refreshed.
ตอนนี้ทีมฟ้านำอยู่นะครับ มันจะเป็นคนที่ยิงไม่แม่นนะ นะฮะ นะครับถ้าเรายิงสีเดียวกันในตอนนี้เราจะได้คอมโบนะครับ
Enemy in sight.
เนี่ยเห็นไหมเราได้กล่องของขวัญแล้วเราก็เก็บนะครับเราจะได้ปืนมาเราก็ยิงไปตรงข้ามได้ไหม นะครับ แต่ว่าจะโดนไม่โดนมันอีกเรื่องหนึ่ง แต่ระยะเวลาในการใช้งานนะครับอาวุธที่ไม่ใช่ปืนพกเนี่ยก็จะมีระยะเวลาในการจำกัดอยู่นะครับ
Sniper. The gift box has been refreshed. The gift box has been refreshed. The gift box has been refreshed. Ready to teleport. Enemy incoming. The gift box has been refreshed.
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราพยายามมองหากล่องของขวัญให้ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีการ drop หรือว่าการเกิดใหม่มาเรื่อยๆนะครับ
The gift box has been refreshed.
นะครับให้เราทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยจะถึง200คะแนน
The gift box has been refreshed.
นะครับ จนกว่าจะถึง200คะแนน
Gift box has been refreshed.
นะครับ
Gift box has been refreshed. Ready to teleport. Enemy incoming. Gift box has been refreshed.
ไอ้เบ้าที่มันเคลื่อนที่มันยิงยากนิดนึงนะ
Gift box has been refreshed.
ผมเลยยิงไม่ค่อยได้เลย ได้แล้ว
Been refreshed.
เป้าทุกเป้ามีคะแนนหมดนะครับ
The gift box has been refreshed.
ตอนนี้เหลือเวลาอีก5 นาทีนะครับ จะจบเกมนะเขามีเวลาบอกอยู่ข้างบนด้วยนะครับ ว่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่
Been refreshed.
นะครับ
Gift box has been refreshed.
ยิงไม่ค่อยโดนเลยอ่ะจริงเป้าที่มันใส่ผมไม่ค่อยแม่นเลยเนาะ
We've taken the lead.
เอาเป็นว่าผมกากแล้วกันนะ
Been refreshed. The gift box has been refreshed. The gift box has been refreshed.
ยิงแต่เป้านิ่งก็แล้วกันนะ ถ้ายิงเป้าเคลื่อนไหวแล้วก็จะยิงนะครับ
The gift box has been refreshed. The gift box has been refreshed.
เห็นไหมครับถ้าเรายิงโดนศัตรูเนี่ยปืนใช้ปืนพกยิงนะครับก็จะบอกว่าปืนเนี้ยไม่สามารถสังหารศัตรูฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ
Box has been refreshed. The gift box has been refreshed.
นะ
We're almost there.
นี่เราได้ปืนแล้วครับ เราได้ปืนแล้ว
The gift box has been refreshed.
ยิงเลยครับ
Gift box
หมดพอดีนะครับ มันจะบอกแล้วว่ามันมีเวลาจำกัดเนาะ
The gift box has been refreshed. The gift box has been refreshed.
ตอนนี้ทีมผม
The gift
ตามอยู่นะครับ
been refreshed. We've taken the lead. The gift box has been refreshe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 d.
ตอนนี้ทีมผมตามอยู่เยอะเลยอะ
Box has been refreshed. The gift box has been refreshed.
ของขวัญนะได้แล้วครับ
Gift box has been refreshed. The gift box has Been refreshed.
Enemy in sight.
The gift box has been refreshed.
ให้เราพยายามหาของขวัญเยอะๆนะ มันจะมีปืนให้เรานะครับ
Been refreshed. The gift box has been refreshed. The gift box has been refreshed. The gift box has
ตอนนี้ยังตามอยู่เยอะนะครับ น่าจะไม่ทันแล้วแหละนะครับ น่าจะไม่ทันแล้ว
Gift box has been refreshed. The gift box has been refreshed. The gift box has been refreshed. The gift box has been refreshed. We've taken the lead. The gift box has been refreshed.
Cover me. Smoke out.
The gift box has been refreshed.
Get down. Sniper.
Gift box has been refreshed. The gift box has been refreshed.
ไอ้เป้าเคลื่อนไหวนี่ผมยิงไงก็ยิงไม่โดนอ่ะ
The gift
อ่ะมึงเก็บของขวัญก่อน
Refreshed. The gift box has been refreshed. The gift box has been refreshed.
นอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีอาวุธบางชนิดนะครับ ที่ไม่สามารถยิงได้เหมือนกันนะครับ นอกจากปืนพกเนาะนอกนั้นเนี่ยผมคิดว่ายิงได้หมดเลยนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูนะ สามารถยิงได้หมดเลย
Refreshed. The gift box has been refreshed. The gift box has been refreshed.
Throwing smoke grenade.
The gift box has been refreshed.
ของกล่องของขวัญมาแล้ว
Box has been
อันเนี้ยคือปืนเนี้ยไม่สามารถยิงได้เนาะจบแล้วครับ ผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นด่านนะครับ Carnival Shoot Out นะครับ ก็เป็นด่านใหม่ที่ผมได้มาแนะนำนะครับ หรือว่ามาเล่นให้เพื่อนๆดูกันนั่นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของช่อง Gaming Mobile Channel นะครับ และที่สำคัญนะครับ หากมีอะไรผิดพลาดหรือว่าพูดผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วจ้า